สวัสดีค่ะพี่น้องชาวมีเดียฟอร์สนักสู้เปลี่ยนระบอบเดินหน้าสู่สาธารณรัฐทุกท่านค่ะวันนี้นะคะก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ100เรื่องของในหลวงที่คนไทยไม่รู้ค่ะก็จะพบกับคุณลุงสนามหลวงนะคะวันนี้วันที่ 3, สามพฤษภาคมแล้วนะคะวันนี้หัวข้อที่จะมาพูดคุยนั้นนะคะก็เป็นหัวข้อที่สำคัญอีกแล้วนะคะเพราะเป็นเรื่องที่บางครั้ง เราฟังจนชินชาค่ะพี่น้องว่า เป็นไทยนะคะแล้วก็ต้องเชิดชูความเป็นไทยนะคะแล้วก็แบบสากลนั้นมันเป็นแบบพวกฝรั่งมังค่านะ,ะ <l acht> เราเป็นไทยเราไม่เหมือนใคร <l acht> <l acht> แล้วก็วันนี้นะคะทูตนานาชาตินะ,ะที่ไปฟังเรื่องร่างรัฐธรรมนูญก็คงหูชาไปด้วยเรื่องว่าวรัฐธรรมนูญน,นี้ฉบับนี้มันเหมาะกับคนไทยมันเหมาะกับวัฒนธรรมไทยนะคะ <l acht> เป็นเรื่องแบบไทยๆท,ที่คนไทยต้องอยู่กันแบบนี้นะคะ <l acht> ถ้าไทยแปลว่า เผเด็จการราชาชั่วแบบนี้นะคะเราไม่เอาดีกว่ามากพี่น้องไม่เอาแล้วนะแบบนี้ค่ะกันแล้วค่ะเดี๋ยวจะเชิญคุณลุงมาเลยนะพี่น้องก็เข้ามากันอบอุ่นแล้วนะคะคุณลุงเข้ามาแล้วสวัสดีค่ะคุณลุงบางคนแทบจะไม่แทนคิดเลยนะคะเพราะว่าดูเหมือนกับเราได้ยินทั้งวันนะที่เขาพยายามเกราะขูเราว่าเราเป็นไทยเราต้องไม่เหมือนใครอะไรแบบนี้นะคะคุณลุงค่ะ ไอ้ที่เราต้องมาพูดเรื่องพวกนี้เนี่ยเพราะว่ามันมีการโฆษณาชวนเชื่อนะทำให้เราหลงเคลิบเคลิ้มก็เหมือนเอกลาะครับนะเขาลบธงชาติวันละสองครั้งเนี่ยแล้วก็ไม่ได้เจริญอะไรเลยนะเขาลบคือประเทศที่ไม่เจริญมันจะเน้นเรื่องชาตินประเทศที่เจริญเขาจะเน้นเรื่องมนุษยชาตินะครับ ต่างกันมากครับชาติมันุชชาติเนี่ยชาติไม่รู้มันมาจากไหนนะเราต้องภูมิใจในความเป็นไทยที่ไม่เหมือนใครมันไม่เหมือนครับเพราะที่อื่นเขามีการเลือกตั้งแต่มึงไม่มีที่อื่นเขาเคารพในประชาชนเคารพในความเสมอภาคเคารพในสิทธิเิริภาพแต่คุณไม่เคารพอ่ะคุณเห็นประชาชนเป็นแค่ คุณเป็นตามกว่าได้ละชานทองคุณน่ะตามกว่าคุณทองแดงอ่ะแล้วคุณจะภูมิใจอะไรมันหมาหางด้วนอ่ะพูดง่ายๆคุณหางด้วนคุณภูมิใจว่าคุณหางด้วนอย่างนั้นเลยคุณภูมิใจในความพิคลพิการความไม่ไม่เหมือนเขาอ่ะภูมิใจในความผิดปกติแล้วคุณว่ามันเป็นเรื่องปกติใช่ไหมคุณรบการเลือกตั้งเป็นเรื่องปกติใช่ไหม บ้านเมืองเรามีทั้งคนดีคนชั่วครับแต่ถ้ามาจากประชาชนชั่วหมดเลยถ้ามาจากกษัตริย์ดีหมดเลยครับยึดอำนาจก็ดีครับตัดสินเฮงช่วยก็ดีครับไปโอมเพชราอูก็ดีครับไปฆ่าคนที่เข้ามาสอบเพชรซาอูก็ดีดีหมดเลยอ่ะยึดอำนาจหรือว่าหน้าด้านๆมาแก้ต่างเห็นด้วยกับรัฐธูมนจนเป็นเรื่องดีครับไม่เห็นด้วยติดคุก ออกพหลลบอ,อะไรพระชามมติถ้าเห็นด้วยไม่เป็นไรไม่เห็นด้วยโดนครับไม่ใช่พระประชามติอย่างเดียวนะหนึ่งหนึ่งหกก่อความไม่สงบหนึ่งหนึ่งหกที่เขาใช้ในการล้มล้างประชาธิปไตยนะแต่ไอ้พวกเผด็จการล้มล้างใช้ไปไม่ใช่หนึ่งหกจับพวกฝ่ายประชาธิปไตยคิดดูมันหน้าตาขนาดไหนมันทําถูกเป็นผิดทำผิดเป็นถูกหนึ่งหนึ่งหกเขาใช้จับกบฏครับ ไอ้พวกชัดดาวแบงคออกรมการเลือกตั้งไม่ยอมให้มีคนไปเลือกตั้งเนี่ยอันนี้แหละครับหนึ่งหนึ่งหกไม่ใช้ประชาชนเรียกร้องความเสมอภาพเรียกร้องสีสีภาพมันเอามาใช้เพราะฉะนั้นเราต้องพูดถึงความเป็นไทยไอ้คำพูดโอ้อวดที่ดูถูกมนุษยชาติดูถูกคนอื่นดูถูกเพื่อนบ้าน ยกย่องยีนยกย่องเผ่าพันธุ์ของตนว่าดีเลิศประเสริฐศีถามที่จริงว่าคนไทยมันมาจากไหนกันแน่คนไทยคืออะไรมันดีกว่าคนชาติอรือมันฉลาดกว่าไหยสมัยฮิตเลอร์นะครับเอาพวกอารยันหน่ะนะคือเรียกว่าจะเลี้ยงเผ่าพันธุ์ที่ดีที่สุดเขาเชื่อว่าคนเยอรมันเป็นชนที่ดีที่สุดทําไมผมคิดว่ามันจะเป็นลักษณะอย่างนั้นหรือเปล่าเนี่ย แล้วสมัยนี้นะครับทั่วโลกเนี่ยเขาห้ามกีดกันห้ามดูถูกเชื้อชาติครับไอ้พวกบ้าเชื้อชาติเนี่ยเดี๋ยวนี้คุณแข่งฟุตบอลคุณไปเรียกไปดูถูกเชื้อชาติไม่ได้นะโดนใบแดงโดนปรับโดนไล่ออกทันทีเลยนะครับ <Yeah. S 1> เนี่ยคือมันเป็นขี้ฝุน่นใต้ตีนในยุคเผด็จการแท่แข็งคอรชอขควายสมชื่อเนี่ยแล้วไปยังไปดูถูกคนอ,อื่นเขาอีกว่ามันดีกว่า มันเด่นกว่าเราจริงต้องมาถามเพราะว่าไอ้ความเป็นไทยเนี่ยมันน่าภูมิใจยอย่างที่พวกท่านคุยโม่โอ,โอ,โอ,โอ้อวดจริงๆอย่างนั้นหรือลไล่ความเป็นไทยนะมันน่าภูมิใจจริงๆจนถึงปัจจุบันอย่างที่เห็นเห็นแค่ไหนเพียงใดแล้วที่สําคัญนะครับไอ้ความเป็นไทยที่คุณให้ภูมิใจเนี่ยมันจะส่งผลอํานวยผลต่ออนาคต ของดชะต่ตอพี่น้องลูกหลานคุณเนี่ยที่อยู่บนพื้นแผ่นดินเนี่ยมันจะไปยังไงกันแน่มันน่าภูมิใจไหมมันน่าเป็นห่วงไหมพ่ะมากเขาแช่แข็งมาห้าสิบปีเขาจะข้อสุบแล้วเขาบอกมันไปไม่รอดเต็งเสิงต้องไปบวชแล้วนะเขาตื่นแล้วเขารู้แล้วอะ่ะคุกเจริญกว่าเขาแต่คุณไม่รู้อะ่ะมันเป็นเพราะอะไรครับ เป็นเพราะความใจแคบหรือเปล่าอาจารย์ด็อกเตอร์ชาญวิทย์เกษตรศิริเคยไปไประทะคา <c oughs> เรื่องไอ้ความเป็นไทยมีไม่มีเนี่ยนะ <c oughs> เป็นคนไทยเป็นใครมาจากไหนอาจารย์ชาญวิทย์ท่านพูดไว้ <c oughs> ก็ฟังดูก็สนุกดีนะครับอาจารย์ท่านบอกว่าถ้ามีใครสักคนถามคำถามนี้ เรื่องคนไทยเป็นใครมาจากไหนซึ่งคงจะมีสติไม่ค่อยดีที่ถามถ้าถามว่าฟาเป็นไทยมันมีจริงอยู่หรือเป็นใครมปจากไหนเนี่ยอาจารย์มันคงจะมีสติไม่ค่อยดีครับที่ถาม,มเรื่องวาเป็นไทยคนส่วนใหญ่เขางคงต้องตอบครับว่าไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันครับไม่รู้จริงๆว่าคนไทยมันเป็นใครมาจากไหนไม่รู้ครับ แต่ถ้าคุณไปถามนักเรียนนิสิตนักศึกษานะที่มีคะแนนด้วยนะถ้าเป็นข้อสอบเป็นคำถามเนี่ยที่คุณจะต้องตอบเพื่อเอาคะแนนเนี่ยนะคุณก็จะต้องตอบนะครับบังคับให้ตอบคนไทยคือใครครับคนไทยคือคนที่พูดภาษาไทยเออใช่นับถือศาสนาพุทธอันนี้น่าสงสัยว่านับถือพุทธจริงหรือเปล่านะมีเชื้อชาติไทยครับ มันอยู่ตรงไหนว่าเชือชาติไทยและรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และอาจจะแถมด้วยการบอกว่าคนไทยต้องเป็นคนดีมีคุณธรรมเพราะที่จะตอบแทนคุณแผ่นดินครับอันนี้เป็นคำพูดของพลเอกเปรมติทสูรานนท์ครับตัวแทนของกษัตริย์ภุทพลคนที่วางแผนยึดอำนาจห,หลายครั้งหลายหนเนี่ยแหละคนที่ทำหน้าที่บอกว่าทหารคือมา พระราชาคือเจ้าของข้อครับทตหารเป็นของพระราชาไม่ใช่ของรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งแล้วต่อมาก็จะมีการเพิ่มเข้าไปหน่อยครับคนไทยคือคนที่มาจากภูเขาอันไตยและอาณาจักรน่านเจ้าสุขโขทัยอยุธยารัตนโกสิน์ว่ากันไปถ้าจะมองจริงๆนะครับพ,พื้น่นดินนี้สุวรรณภูมิเนี่ยไอ้ตรงที่เรายือนอยู่เนี่ย บางส่วนกรุงเทพนี่เมื่อก่อนอาจจะเป็นทะเลอยู่นะครับมันก็ค่อยตื้นขึ้นมาเนี่ยนะเอาจริงๆแล้วเนี่ยสืบไปสืบมาก็เป็นพันเป็นหมื่นปีครับมีมนุษย์อยู่ที่นี่แต่ไม่รู้ว่าเป็นคนไทยหรือเปล่านะเป็นมนุษย์พันเขาเรียกมนุษย์ปักกิ่งครับผมไม่รู้ทาไมเขาเรียกปักกิ่งนะเพราะว่าเจอทีแรกเจอที่ปักกิ่งหรือเปล่าไม่รู้นะอันนั้นทฤษฎีใหม่คือเจอจริงๆนะครับที่เรา ได้ยินกันบ่อยคือบ้านเชียงเป็นพันๆปีนะอีสานเนี่ยอีสานนี่มนุษย์ถ้ำอยู่เลยนะครับฟินสโตนอยู่ที่นี่นะพวกเอมาฟินสโตนเนี่ยเบอร์นี่เนี่ยอยู่ที่นี่นะครับได,โน,โ,ดโนสงร์ไดโนเสาร์ใช่ไหมที่ขอนแก่นเนี่ยมีคนด้วยนะครับกาญจนบุรีมันมีคนอยู่ตรงนี้แล้วไม่ได้มาจากอะไรตอนตองตอนใต้จากกะพรดอะไรจินทีฮ่องเต้ไล่เนะี่ย มันมีอยู่ครับส่วนหนึ่งไอ้ส่วนที่ไล่มาก็มีนะแต่แต่เดิมมันก็มีอยู่แล้วมีอยู่มานานแล้วครับเพราะว่าแถวนี้มันอยู่ได้มันมีป่ามันเป็นตาเปตจพันาสรารพัดซากโบราณเก่าแก่บ้านเชียงอุดรธานีเอา44นะครับคาร์บอนทดสอบอายุนี่ห้าหกพันปีนะครับมันก่อนสมัยพุทธเจ้าอีกนะแล้ว คุมคนพวกนี้นะครับไปตรวจเลือดแล้วเนี่ยมันคล้ายๆกับคนภาคใต้ในชวานน่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะมันมีทฤษฎีหนึ่งครับคนชาติไทยเก่าๆนี่ไม่ได้จากเหนือลงมาใต้นะครับมันอพยพจากใต้ขึ้นไปเหนือก็มีนะเออจากเกาะชวามาอยู่ที่ทางนี้อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งพอลงมาหน่อยหนึ่งเนี่ย มันมีมาสามสี่พันปีห้าพันปีคนพบสารพัดเครื่องใช้อันนี้พูดใด้ฟังว่ามันไม่ใช่สูโไทยมันเก่ากว่าน,นั้นอีกถ้าถอยล่นลงมาอีกหน่อยนะครับโลมยุคสองพันปีนี่มันก็มีการขุดพบนะครับที่สำคัญที่สุดนะที่ตําบลคันธุรีอําเภอท่าชนะสุราษฎร์ธานีคนพบรูปเท้ากุเวนนะครับเป็นเนื้อกระเบื้องนะที่จังหวัดยะลาถ้ำกูหาพิมุก เมื่อพศ2492เป็นหลักฐานยืนยันครับว่ามีกษัตริย์อยู่จริงชื่อเท้ากุเวนหรือพญาแถนนะครับกรุงพมทัตตอนนั้นเขาเรียกอะไรครับเขาเรียกสละราชนาจักรเทียนครับเทนแผ่ดินนี้เนี่ยเมื่อประมาณ2,000ปีก่อนปกครองระบบสละราชนาจักรนะครับมันเป็นอยู่ในเตดคิงดัมมันมีอาณาจักรแต่ละส่วน มีนายกมีพระราชามีจักรพรรดิมีมหาจักรพรรดิเขาปกครองแบบระบบสหพันธ์ละมันมีมาแไต่เดิมสมัยพระถังทำจังเนี่ยพระถังทำจังนี่ที่เราฟังเรื่องไซอิ๋วเนี่ยนะอัญเชิญพระไตรปีดกห้องเต้เมืองกินให้พระถังทำจังไปอัญเชิญพระไตรปีดกจากประเทศอินเดียสมัยนั้นก็ประมาณพันกว่าปีก่อนน่ะในปี พศหนึ่งันหนึ่งร้อสี่สิบประมาณหนึ่งพันสี่รอปีก่อนเนี่ยพระถังซัจังหรือพระชวนชางนี่นะครับเดินทางจากกีนไปนาลันทาแล้วฮ่องเต้บอกให้บันทึกเรื่องราวเพื่อจะมาทำบินเบิกเงินะนะเอาง,ง่ายๆครับฟังเป็นภาษาสมัยใหม่พระถังซัจั๋งนี่เดินทางไปนาลันทาเป็นเชื้อพระเต้พปิดกแล้วก็เขียนบันทึกครับเพื่อทำใบเบิกเงินว่าไปไหนเจออะไรบ้างนะ เจเขียนนะครับเป็นภาษาสำเนียงกยนีนนะเมืองชิลีชาตอลอเออก็คือชาติตาลูตุยลอปอติอ,อ่าคือทวาราวดีนะครับออกเป็นสำเนียงกยนีนนะอีครั้งนาปุรอคืออิสานนาปุระ้ามมลังกาโมฮจอมปาก็คือมหาจำมป่า เยี่ยมวนาเจ้าคืออาณาจักรคิริรัตอันนี้นะครับสมัยนู้นเนี่ยพระทังท้งสามดังเดินทางผ่านดินแดนตรงนี้แหลมทองนี่นะครับแล้วมีหกประเทศรวมกันเป็นสหราชอาณาจักรเพราะฉะนั้นรูปแบบการปกครองมันเป็นสหราชอาณาจักรเป็นอาณาจักรเป็นแคว้นเป็นเมืองมีมหาจักรพรรดิสูงสุดนะครับปกครองสหราชอาณาจักรรอเรามาคือมีจักรพรรด ทำหน้าที่ควบคุมกองทัพประจำการแล้วก็มีมหาราชามีราชานี่คือรูปแบบการปกครองในสมัยพระถังทำตังผ่านดินแดนตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นประเทศไทยเป็นแนึ่งเดียวแบ่งแยกไม่ได้มันมีสมัยไหนสมัยรัชกาลที่ห้าระบบแอฟซูลูตโมนาคีทุกอย่างขึ้นกับส่วนกลางคือกรุงเทพแม้แต่พระต้องขึ้นกับส่วนกลางนะครับมีพรบสง์ ทุกอย่างเนี่ยมันยกเลิกหมดเลยความเป็นพื้นเมืองอ่ะเพราะฉะนั้นการที่มีคนเสนอนะครับอาจารย์หวานหรือใครเสนอเป็นสารัฐเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาครับย้อนไปสู่อดีตอดีเขาปกครองแบบนั้นครับเขาเคารพในความเป็นมนุษย์เคารพในความแตกต่างเคารพในอัตลักษณ์หรือลักษณะเฉพาะถิน่นบางคนบอกว่าเสนอเป็นสารัดได้ไหมก็ได้ครับ คำว่าสหรัฐริทัสหรือเนี่ยมันเป็นคำกลางๆนะครับเพราะว่าทจริงนะคคนในประเทศนี้มันมีความแตกต่างกันแต่รวมเป็นประเทศอย่างอเมริกาทําไมก็เป็นอันดับหนึ่งของโลกทั้งๆที่ทก็เป็นสหรัฐนะครับรัฐคือประเทศอยู่ในเตสเตตคือแต่ละลัฐมารวมกันแต่ละรัฐมีความแตกต่างครับเขาเคารพในความแตกต่างทําไมเขาเข้มแข็งเนี่ยเข้มแข็งที่สุดโลกคืออเมริกานะครับ ทั้งทั้นที่เขาเป็นสหรัฐเขาไม่ใช่รัฐเดียวแบบไทยนะครับรัฐเดียวแบบไทยเนี่ยมันไม่เคารพความแตกต่างรัฐเดียวแบบไทยที่ทุกอย่างอยู่ที่กรุงเทพครับทุกอย่างใช้จ่ายที่กรุงเทพรวมทุนที่กรุงเทพซึ่งมันผิดนะมันไม่เคารพในความเท่าเทียมอะ่ะแล้วยังมีหน้าบอกว่าเป็นอันหนึ่งเดียวกันแบ่งแยกมีได้ไม่ใช่ครับไม่ใช่เป็นอันหนึ่งเดียวนะ มันเป็นอันหนึ่งอันเดียวอยู่ที่เดียวคือกรุงเทพครับที่อื่นเนี่ยโดนมากดหัวหมดเพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่อครับไปตะก,การที่ว่าเราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแบ่งแยกมีได้ประเทศไทยไม่เคยมีไม่ใช่ครับประเทศไทยมันเป็นสหราชอาณาจักรมาตลอดนะครับเป็นการปกครองแบบสหพันธรัฐมาตลอดตั้งแต่สมัยนู้น่ะสมัยอาณาจักร สีวิชัยทาวาราวดีแล้วสมัยพระถานสัพปางเดินทางผ่านประมาณหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปดหนึ่งพันสี่ร้อยปีก่อนก่อนสุขโขทยัยก่อนสุขโขทัยประมาณสักหกร้อยปีั้งดังนั้นเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ครับในอีกชั้นหนึ่งนะมันไม่ได้เกิดสมัยสุขโขทยัยมันมันมีก่อนหน้านั้นแล้วมันมีการปกครองมาทีนี้ก็เลยอ้างครับเอาง,ง่ายๆมักง่ายบอกว่าอา้าวประเทศไทย มีตอนไหนมีตอนปดิษฐ์อักษรไทยคือพ่อขุนรามกมแหงซึ่งจริงๆงก็ไม่ใช่ไม่ได้ประดิษฐ์อะไรครับมันก็ภาษามันมาอย่างนั้นมันเป็นภาษาที่ดัดแปลงมาเท่านั้นเองเป็นภาษาก็กึงก่งกึงก่งเขมรกึ่งลาวปนกันมาแล้วตอนหลังที่คนมาทาให้มันต่างออกไปครับเพื่อสร้างความแตกต่าง